บปะรดด้วยนะคะ มามาแล้วค่ะ
เฮ้ยข้าวหอมเป็นตากล้องเหรอ
เออตังก็
ทำไมเท่แท้เดี๋ยวถ่าย FC FC จะดูรู้เรื่องไหมเนี่ย
วันนี้ข้าวหอมมาเป็นตากล้องเองเลย
แต่
ข้าวหอมจะ
มามาตั้งต้องแล้วนะคะ
ถ่ายคลิปเป็นไหม
โอ้โหข้าวหอมเก่งมากๆเลย วันนี้มาถ่ายคุณพ่อลงสับปะรดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โอ้จะดูจะสับเนี่ย
คะแนนสับปะรดมาจากไหน
ได้สับได้คะแนนมาจากไหน
ได้คะแนนมาจากไหน
เริ่มได้
ขายขายอ้อย
มา ไข่อ้อย
เออ ได้คะแนนมา
โอ้ยดูกล้องด้วยวะจะตกนั่นโอ้ยมิบซี่หัวแตกเลยมึงอย่าทำอย่างนั้นมิบซี่จะหัวแตก เมื่อวานฝนตกหนุขายอ้อยไม่ได้เลย บอกแม่ซีด้วย
ใช่ ลูกไข่อ้อย ลูกไข่อ้อยไม่ได้ละ
เดี๋ยววันนี้หนูจะขายใหม่ตอนเย็น
โอเคค่ะค่ะ
โอ้ยหนูถือกล้องดีๆบอกแม่ซีก่อนเดี๋ยวหนูจะขายใหม่วันนี้
หนูหนูขายไปแล้วนะคะ
อย่าลืมมาอุดหนุนหนูด้วยนะคะ
ดื่มมาอุดหนุนด้วยค่ะ ให้หนูด้วยนะคะ
ไปถามพ่อดิพ่อเหนื่อยไหมถามพ่อ ยกกล้องขึ้นด้วย
ยกกล้องขึ้นด้วย
ป้าเหนื่อยไหม
โอ้ยเหนื่อยมากเลย เห็นข้าวหอมมาถ่ายไม่เหนื่อยแล้วเอา
โยยกขึ้นมากล้องยกกล้องขึ้น
ยกกล้องวะ ยกกล้องมา พ่อเหนื่อยมากเลย
เออ
เห็นข้าวหอมมาถือกล้องแล้วพ่อหายเหนื่อยแล้ว
เหรอฮะ
โอ้
โอ
ยยก้กล้องขึ้น
ยกล้องกล้องเออ
ตายเร็วบาดนี้
ตามไปตามไป
เอาเร็ว
วันนี้มา
ดู
มาสับเอาเอาเอาสับมา
เออเราเหลืออะไรวะน้อง
เนี่ยแล้วเดินมาดูอ้อยหน่อย
รถนี้
เดินมาดูอ้อยนี่มา
เดินไปดูอ้อย
เนี่ย
อ้อยขายไม่หมดเลย
ดูนะคะไอ้อ้าไอ้เต็มเลยค่ะทุกคน
อย่าโยกอย่าโยกเอาไปถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆอ้อยเหลือเต็มเลยเนี่ยโอ้ยใกล้เกิน
ดูนะคะ
<laughs> นี่
ดูนะคะ
นี่นะคะอ้อยเมื่อวานเหลือเต็มเลย
ดูนะคะอ้าอ้ายอ้ายเต็มเลย
ไปไปดูพ่อกัน
ปะดูพ่อ
ค่อยๆค่อยๆโทรศัพท์ไม่จะตก
พ่อนะคะ
อ่ะถ่ายพ่ออีกถ่ายพ่ออีก
พ่อนะคะ
สับปะรดนี้ใครกินบ้าง
เออ
มีใครบ้าง
อืมที่คำน้อยโอ๊ยอะไรวะ
ไม่ถ่ายถ่ายถ่ายสับปะรดพ่อก่อน มี
มีสับปะรด
เออ ให้ใครกินบ้างถ่ายทางนี้ก่อน
ไปทางนี้ ให้ใครกินบ้างคะ
กิพี่แสนคูณกินกับ
ถือนิ่งๆลูกถือกล้อง
น้ำบอ
ป้านู่นนู่นนู่นถือเฉยๆนะเออถือแล้วบอกพ่อมีใครกินบ้าง
นิ่งๆ ถือกล้องนิ่งๆ
ไม่มีใครกินบ้างคะ
มีพี่เสนคูณ พี่กำไลนะครับ แล้วก็มีวันพินทันใจ น้ำว้านะครับคำคูณหกเชือกนะครับ เอายกกล้องมา
ดูกล้องว่ะ
หกเชือกนะครับ ช้างหกเชือก
FC ของว่าชักวันนี้นะ
เรียนชื่อสองบึง
เมื่อย
มานะเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
ได้แต่แข่งแข่งกันยา
ถ่ายอะไร
พูดอะ
พูดอะไร
จะเอากล้องลงทำไมเนี่ย
เออเออได้ได้ได้พูดกับแม่ FC ก่อนวันนี้วันนี้ข้าวหอมถ่ายคลิปเองนะคะแม่แม่ FC ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ โอเคไหมโอเคอ่ะถ่ายพ่อด้วยพ่อขึ้นสับปะรดแล้ว
พ่อ
ครับ
โอ้ตากล้องเขาสุดยอดเลย
พ่อเหมือนไหม
โอ้พ่อเหนื่อยไหม
พ่อเหมือนแล้ว
อ่าไปดูตากล้องบ้างนะฮะอ่าตากล้องตากล้อง
สวัสดีค่ะ
ชมหน้าตากล้องของเราในวันนี้นะคะ อาจจะตะคุกตะขักบ้างนะคลิปเรา
ตกแตะ ตกข้างล่างเอาพับปะ
นะคะ เอามาร้องเพลงให้ FC ดูก่อนแล้วระหว่างพ่อลงสับปะรดมา
ดาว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 ผมชื่อดาวหมดคนจะได้แสงสั้นให้เห็นได้ชื่นใจ จะได้เจ็บสดให้เห็นได้ชื่นใจ พี่ชายหอมพี่เดือนแต่ผมก็คือแม่แตกพ่อเดินแม่แม่วอนน้องฟางและน้องเฟิร์นพี่
หอมร้องเพลงดาวเหรอ
เอาอะอะไร จะทำงานทำไมร้องเพลงให้จบก่อน
ดาวดาวดาวผมชื่อดาวเป็นคนจะได้แสนสนให้เห็นได้ชื่นใจ จะได้แสนสนให้เห็นได้ชื่นใจ พี่ชายผมพี่เดือน แม่ผมก็คือแม่แปง
ทำไมได้ร้องเพลงดาวอ่ะ
ดาวดาวพ่อเลินแล้วก็พี่ลง
เร็วๆร้องให้ดี
หอมเป็นเครื่องรัวแล้วหอม
พ่อเลยและแม่วอน
พ่อเลยแล้วก็แม่บอลพี่ท้องฟางทำไมทำไม
ไปไหนอีกแล้วนั่น มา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 ปิดคลิปให้แม่หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ถอยไปก่อน
กดติดตาม ให้ ให้เยอะๆเลยก็ให้ให้คำน้อยแล้วก็ให้ ให้น้ำร้อนนะคะ แล้วก็พี่แสนคูณ แล้วก็ให้พี่ทันใจ แล้วก็ให้กำไรนะคะบ๊ายบาย I love you
มันเป็นล่ะ ลืมได้ยังไงอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็อ่านแล้วไง
โอ้ขยับรถอีกแล้ว
หลายเหหลายเห
ไปค่ะ
มัน
ตากล้องเราเหนื่อยแล้วนะฮะตากล้องเราเหนื่อยแล้ว
คลิปปิดคลิปเร็วๆ
เอ้ยปิดคลิปแล้วไง.